ลปินขึ้น ตอนนั้นก็มีลานหมดแล้ว ลานทั้งสามลานมีสะพาน แต่ยังไม่มีตึก ตึกนี้ยังไม่มี มีกุฏิหลังเล็กๆหลังเดียว แล้วก็มีลานพุทธ เวลามีกิจกรรมนี่ เห็นภาพไปดูห้าปี ห้าปีของวัดป่าห้าปี นี่จะบรรยากาศอย่างนี้คุณโยม ลาน ไปรำลึกถึง แล้วก็พอยี่สิบปีมายี่สิบปีนี่ก็ตึกหลังนี้ ท่านฉลองยี่สิบปี นี่ก็เลยว่าวัดป่ามีหนังสือคุณแม่แอ๋วก็เลยพิมพ์หนังสือเผยแผ่เนาะนี่ก็คือได้เป็นหลักฐาน ดังนั้นในโอกาสนี้ก็จะได้เริ่มจัดยังไงก็ให้ทางฝ่ายฆราวาสทางผู้ปฏิบัติแล้วก็บันทึก พวกอาตมาก็จะทำขอรายงานที่ฝ่ายผู้ปฏิบัติของวัดเราได้ได้สรุปก็จะส่งไปกราบเรียนหลวงปู่ถวายหลวงปู่ทองใบด้วย เพื่อท่านได้จะจะได้ประเมินผล แล้วก็เวลานั้นก็จะได้ส่งต่อว่าสอนอย่างนี้แล้ว แล้วก็ท่านผู้ปฏิบัติ เพราะว่าผลิตผลการปฏิบัติเนี่ยรู้ได้เฉพาะตน ถ้าท่านทั้งหลายมาแล้วนี่หลวงปู่ท่านบอกให้พระคุณเจ้าว่าไปอยู่ที่ไหนก็ขอให้เจริญในธรรม เจริญในธรรมแล้วก็อยู่คำว่าเจริญในธรรมนี่เราไปที่ไหนรู้สึกเราเกิดความปลดปล่อยวางขึ้น แล้วก็สิ่งที่มีอยู่ในจิตในใจมันวางลง แล้วก็เราเจริญในธรรมะของพระพุทธเจ้าอย่างบรรยากาศที่อยู่ในธรรม ดังนั้นเพื่อเอาสิ่งที่เป็นประสบการณ์ความจริงเนาะทั้งด้านฝ่ายที่ดีหรือฝ่ายที่ยังติดขัดอยู่ เหมือนส่งสภาวะความจริงอารมณ์ของท่านนี้ ให้นอกจากทางพระคุณเจ้าได้ฟังด้วยทางโยมผู้มาร่วมหรือก็ทางบ้านด้วยเนาะเพราะว่าหลายช่องสถานีทั้งสถานีของโยมแหม่มทั้งสถานีของวัดด้วย ดังนั้นลำดับแรกนี้จะขอนิมนต์ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์โชติปัญโยซึ่งเป็นพระเสขยาจารย์ได้เกริ่นก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมอบให้ญาติโยมได้นำเสนอสภาวะอารมณ์ของตนเองในโอกาสต่อไปขอนิมนต์ครับ
ขอโอกาสท่านอาจารย์ด้วยความเคารพขอความสุขความเจริญเกิดขึ้นมีแก่พวกเราทุกๆคนบรรยากาศวันนี้คือเป็นวันสุดท้ายนะโยม ที่ไปอบรมบนวัดเนี่ยก็คือหลังจากที่เราปฏิบัติร่วมกันมาแล้วอยู่ร่วมกันมาตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางที่สุดค่ะนี้เพื่อเป็นการประเมินความรู้สึกแล้วก็ที่เราได้มาก่อนมาเป็นยังไงขณะที่อยู่ร่วมกันเป็นยังไงนะแล้วหลังจากที่อบรมปฏิบัติแล้วได้อะไรบ้างเนี่ยนะซึ่งจะเป็นสรุปแต่ละบุคคลแต่ละบุคคลมาพูดนำเสนอให้กับเพื่อนๆเราฟังแนะนำตัวเองว่าชื่ออะไรมาจากไหนยังไงนะการที่มีโอกาสได้มาเข้าร่วมโครงการวันนัดพบผู้ใฝ่ธรรมเนี้ยนะได้รับประโยชน์อะไรบ้างและจะนำอะไรไปใช้อย่างเงี้ยคือคือประมาณนี้แหละประมาณท่านละสามนาทีนะซึ่งจะทำให้เราได้ บางคนอยากจะพูดมากกว่านั้นแหละก็โยมมันมีเยอะแยะในความประทับใจ นะแต่ว่าการนำเสนอกันแบบนี้แต่ละท่านจะได้ประสบการณ์เรียกว่าแชร์ประสบการณ์กัน บางสิ่งบางอย่างเราคิดไม่ถึงนะโอ้ทำไมคนนี้แบบนี้แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราได้ข้อคิดร่วมกัน นะ เนี่ยนั้นเราถือว่าโชคดีแล้วโยมที่ได้มาเจอกันนะโดยทำแบบนี้ นะส่วนการจะเอาเลือกใครเนี่ยจะเลือกเอง นะ <laughs> จะเลือกเอาท่านนั้นมาท่านนี้มาเงี้ย นะแล้วเราก็จะเอาประสบการณ์ตรงๆนี่แหละโยม มันจะได้ความรู้สึกที่ดีต่อกันด้วยนะ พร้อมยัง พร้อมเนาะแม่แดงเนาะ อ่ะให้อุบาสกก่อนมีคนเดียวเลย อ่ะเจริญพรคุณโยมมาข้างหน้านี้เลย อ่า ไม่ต้องบอกพูดเก่งหรือไม่เก่งหรอกคุณโยมแต่ว่าเราพูดด้วยความรู้สึกมันพูดง่ายอยู่แล้ว ข้างหน้าก็ได้ กราบนมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็
กราบนมัสการพระคุณเจ้าเพื่อนร่วมธรรมทุกท่านนะครับ เออผมมาผมร้อยโทพิธิพันธ์ฟ้าขาวนะครับ มาจากประเทศไทยครับเพิ่งมาได้ประมาณสามเดือนไปอยู่บ้านลูกสาว แล้วที่เพิ่งมาวัดนี้ก็มาสองครั้ง แต่ครั้งนี้เพิ่งมาปฏิบัติธรรม มาร่วมด้วยนะครับ ก็รู้สึกมีความยินดีมากครับ ก็ไม่เคยเลยที่ว่าที่ท่านพระอาจารย์สอนการเดิน การ กำหนดลมปราณก็เพิ่งจะ ได้มาในครั้งนี้นะประเด็นครั้งนี้ก็จะ นำไปก็คิดว่าจะไปปฏิบัตินะเพื่อต่อยอด รู้สึกว่าขอบพระคุณมากเลยครับ ที่มีโอกาสได้มา ปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ แล้วก็ขอขอบพระคุณ เพื่อนธรรมทุกท่านนะฮะที่ให้ ความเป็นกันเอง แล้วก็ ดูแลเป็นอย่างดี ก็ขอบคุณมากครับ
สาธุ
สาธุ